ค่ะ
อ่าครับ
กลับค่ะกลับมาช่วงนี้ให้ผู้ชมอยู่กับรายการชุมชนคนชอบช่วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันพร้อมทั้งสี่คนเลยนะคะ
ครบเลย
ครับครับแหมไม่
ครบค่ะ
ยืนเรียงหน้าเป็นยอดมนุษย์
มาไม่ได้เลย
ฮะ
ชอบช่วย <laughs> ค่ะ
แหม ช่วงนี้ไม่มาไม่ได้เลยคุณเฉลียวผมนี่ต้องเข้าเลยนะ
ผมต้องยังต้องมาเลย
เห็นบอกมีเรื่องอะไรเด็ดๆคะคุณเฉลียว
เออ
อืม
คะคุณ
เตรียม
ไม่มา
ภาสพล
มาเซิร์งใช่ไหมคะวันนี้
คือไม่มาแล้วจะเสียโอกาสไงเออเลย
อ
ค่ะทำไม
ต้องต้อง
ืม
คะ
ต้องมาสักหน่อยหนึ่งอืม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะจะได้คึกคืนนิดนึง
คือคืนนะวันนี้เรา
อ่า
ค่ะ
อืมนะ
มีเรียกว่าเป็นนักร้อง
อืม
ฉายานักร้องเบรกแตก
อื
โอ้โห
อ๋อ
ม
เบรกแตกคนแรกของอีสาน
คนแรกของอีสาน
อ่า
นักร้องลูกทุ่งเบรกแตกเบรกแตกนะคะ
เบรกแตก
ครับ
คนแรกของอีสานที่ฉันเกรงไปหมดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็
เออ
อ่า
ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับนักร้องลูกทุ่งคนอื่นๆด้วยคือถ้า
อืม ฮะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องการเบรกแตกแล้วก็มันในสำเนียงอีสานเนี่ย
อืม
อืม
เธอคนนี้ number one เลยค่ะคุณผู้
ฮะ
ใช่ค่ะ
ชม
แต่ว่าช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
แต่ว่า อ่า ใช
อืม
่
แต่ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็ ไปขายส้มตำ
ค่ะ
อืม
อ่า
อ่าไปขายส้มตำผมเคยเห็นภาพในยุคหนึ่งครั้งหนึ่งก็ไปขายส้มตำแบบ
ยำแหนม
ยำแหนมด้วยอ่า
เออส้มตำยำแหนมเนี่ยก็
ยำแหนมอ่า
ค่ะ
ก็หาบไงหาบหาบ
ค่ะ
ครับ
ไปขายอ่ะ
ค่ะ
อืม
แหม
ก็เป็นช่วงที่สู้ชีวิตแต่ว่าเรื่องที่จะเกี่ยวกับรายการของชุมชนคนชอบช่วยของเราก็คือว่าเธอได้มีมุมที่ไปเสียสละให้กับชุมชนคือไปช่วยเหลือนะคะหมาแมวนะคะที่จรจัดนะคะ
นะ ครับ อืม อืม ครับฮะ อืม
อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ฉายาเยอะเลยนะคุณนยานะ
ชาลาเยอะค่ะ
ฉายานางฟ้าหมาจร
เอ
เออไม่
เยอะมาก
อ
ธรรมดาไม่ธรรมดา
นะคะ
อ่ะ
เออ
อยากเจอแล้วค่ะอยาก
ค่ะแฟนๆ
อ้าวอ้าวอ้าวอยาก
เจอตัวจริง
รอแล้ว
เจออ้าว
แล้วเป็นว่าไปพบกับเธอได้เลยในช่วงนี้
ค่ะ
เชิญมาออกบอกเรื่องดีๆค่ะ
ครับเชิญฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผัวฉันหาย เหลือแต่ไฟแช็ก ที่แรกคิดว่าผัวจะกลับ จนตีสี่นั่งตารีรอรับผัวไปไม่กลับแปลกใจหนักหนา ผัวฉันสวย เหมือนกับดาวหนัง คิ้วสองข้างอยู่ที่บนใบหน้า เขามีปากเขามีจมูกมีลูกตาบอกเสียก็ได้ว่าหน้าตาเขาเหมือนคน ใครหิ้วผัวหนูไป สงสัยว่าจะไปตกหล่น ใครเลี้ยงได้ฝากเอาไว้สักคนฝากพ่อผัวจำสนไว้ช่วยดูแล ผัวฉันหาย ฉันไม่ตามแล้ว แววแววเขาไปมีเมี ยเด็ก เป็นแม่ไม้ที่ผัวตายแน่แท้ฝากผัวตุ๊กแกไว้กับคนแก่นอนกิน วันๆไม่ต้องทำอะไรละ ตามหาแต่ผัว อ้อยใจผัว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  ลองเรียกหาผัว ไม่เจอไปอยู่กับหมาดีกว่า ใครหิ้วผัวฉันไป สงสัยว่าจะไปตกหล่น ใครเลี้ยงได้ฝากเอาไว้สักคนฝากพ่อผัวจำสนไว้ช่วยดูแล ผัวฉันหาย ฉันไม่ตามแล้ว แววแววเขาไปมีเมียเด็ก เป็นแม่ไม้ที่ผัวตายแน่แท้ฝากผัวตุ๊กแกไว้กับคนแก่ นอนกิน เชื่อ ฮู้ เชื่อ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเบรกแตกมันมากเลยนะ
โอ้ยนี่ขนาดเรายืน
เบรก
ครับ
ข้างๆนะ
แตกฮะ
ฮะ
ค่ะ
เราก็ยังเต้นเบรกแตกเลยนะคะ
เอ๊ะเพลงนี้
สิคุณรังสีมาเต้นไม่
สิบห้าปีที่
ฮะ
หยุดคุณนะ
แล้ว
เหรอ
คะเฉลียวยังเต้นไม่หยุดเลย
เออ
เหรอ
นะคะ
นานมากชุดนี้
แล้วเพลงนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ก็
ผัวหายจริงไหมคะ
มันมีคนถามนะฮะคุณอ้อย
หาย
อ่ะ
ใจครับว่า
อะไรคะ
ครับ
ทำไมมันเหลือแต่ไฟแช็ก
อ่า
เออ
เออมันที่มาที่ไปเป็นยังไง
เอ่อ ทิ้งไฟแช็กไว้ให้เผาตัวเองตายไหม
อ๋อ
อ๋อแหมเป็นเพลงที่หลายๆคนเนี่ยนะเป็น
ค่ะ
อ่า
แฟนของคุณอ้อยใจเนี่ย
อ่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะรู้จักดีว่า
โอ้รู้จักดีค่ะ
อืม
เบรกแตกเนี่ย
เต้นตามด้วย
ครับ
หัวฉันหายเลยแต่ไฟแช็กอีก
ค่ะ
อืม
เพลงหนึ่งก็คือยายฉิมเก็บเห็ด
ฮะ
อ
อื
อ่
ื
ม
ม
า
อ้อยใจนี่จะร้องเพลงแต่เกี่ยวกับผัวผัว
ฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆกำพร้าผัว
อ๋อ
เป็นลาภประเสริฐแล้วนะคะ
ยายฉิมเก็บเห็ดเนี่ยเคยไปร้องกับ ไก่ย่างจีรพันธ์หรือเปล่า
ไก่ย่างจิรพันธ์
เกี่ยวกันไหม ผมเคยไปดูสมัยก่อนเนี่ยไก่ย่างจีรพันธ์ก็จะไปเล่นตามงานต่างๆงานวัดงานวาแล้วก็จะมี
ไม่ อ๋อน่าจะ
นักร้องร้องตามกันก็เพลงยายฉิมเก็บเห็ด
อ๋อน่าจะเป็นแบบ
อืม
อ่าลานเบียร์อะไรใช่ป่ะคะ
อ่างานวัดงานวาอย่างนี้แหละ
ก็มีมีค่ะมีมี
อืมครับ
อันนี้ย้อนไปนานมากเลยนะคะคุณเลียว
ไป
นานสิ
อันนี้ตอนนี้นี่มีมีเรื่องราวที่
เออ
ฮะ
โอ้โหทั้งโซเชียลทั้งพูดถึงกันทั้งประเทศ
ฮะ
ค่ะ
เลยนะ
อืมครับ
ค่ะ
นี่คุณอ้อยใจนี่เขาดูแลหมาจรจัดอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะช่วยเหลือใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
คือทำเนี่ยในช่วงที่ว่างด้วยช่วงที่พอทำงานเนี่ยร้อง
อืม
อืม
เพลงเสร็จแล้วก็ไปช่วยเหรอคะ
จริงๆอะทำมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการนะ
โอ
ค่ะอ๋
อ๋อ
้
อแต่ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครทราบค่ะ
ตั้งแต่ ไม่มีไม่มีใครทราบ
อืม
ทำมาก่อนที่เมื่อก่อนที่เป็นเด็กวัดอะ
ฮะ
ค่ะ
เป็นเด็กวัดก็จะเข้ามาร้องเพลงนี่แหละแต่ว่าปลอมตัวเป็นผู้ชายตัดผม
อื ม
อ๋อ
ทรงลานบินเลยอะ
ทัดดาวฮะมาเลยเจ้าฮะมาเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยิ่งกว่าทัดดาว
อืมอืม
ค่ะ
เออ
พอเข้าไปในวัด
ค่ะ
ก็เออว่าเราตัดผมสั้นนี่เราปลอดภัยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เราเป็นผู้หญิงแล้ว
จากผู้หญิงแล้วก็ไปเป็นเด็กวัด
ไปเป็นเด็กวัดไปสะพายย่ามให้กับพระ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็
เนี่ยเรามีภาพดูนะ
เนี่ย
มี
นี่นะ
นะคะอันนี้คือชีวิตประจำวันเลยเหรอ
นี่
ชีวิต
คะ
ทุกวันต้องให้อาหารหมาจรจัด
ประจำวัน ที่จริงหมาเยอะกว่านี้นะแต่
โอ้
ครับ
ว่า
อืม
พอ เขาเห็นเราให้เขาไปเบื่อตายมั่งอะไร
เอ้
อ๋อ
มั่งเนี่ย
า
อ๋อพี่พี่อ้อยพี่อ้อยใจไปให้เองเหรอคะ
ได้ยิน ให้เอง
อันนี้คุณอ้อยใจเหรอคะ
<laughs> ใช่
โถใครจะจำได้ถ้ามีคนขับผ่านไปใครจะจำได้คะเนี่ย
อ้าวดิฉันก็ยังจำไม่ได้เลยค่ะ
ปกติเนี่ยต้องไปกลางคืนฮะตีหนึ่งตีสอง
อืม ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไป กลางวันนี่เขาจะตื่นเขาไม่ค่อยออกมา
อืมอันนี้อันนี้ย่านย่านไหนครับย่านไหนเนี่ย
ถ้า พุทธมณฑลสายสี่เดี๋ยวต้องไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปประมาณสักเที่ยงคืนไป
คือวันหนึ่งให้สองรอบ
เอารอบเดียวค่ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าจะไปให้
รอบเดียว
โอ้นี่เขาเขาหลบอยู่ข้างในเลยนะ
ไปให้วะไปให้เช้าหน่อยแล้วเขาจะไม่ค่อยออก
ค่ะ
ประมาณกี่กี่ตัวครับเนี่ย
มาเขาจำไม่ได้
อ๋อ
ทั้งหมด
สองร้อยกว่าตัว
สองร้อยกว่าตัว
โอ้ ที่ข้างทางเนี่ยเหรอคะ
อืม
ที่ในป่านะ
อืม
หมายถึงพี่
ในป่าในย่านเนี่ยนะ
พี่พี่อ้อยใจเนี่ยไปดูแล้วนับด้วยนะ <laughs> ว่ามีกี่ตัวแล้วก็ต้องเตรียม
เยอะ
ประมาณ
อาหารเนี่ยเตรียมข้าวที่คลุกเองด้วยนะคะเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ คลุกเองฮะคลุกข้าวอย่างดีข้าวร้อนๆหุง
ทำอะไรให้ไปคะเนี่ย
ฮะ
แต่
มี
เหรอคะ
เช้า
ข้าวมีเนื้อสัตว์แบบนี้แน่นอนว่ามันต้อง
อืม
ค่ะ
ใช้เงินซื้อ
เยอะ
พี่อ้อย
อ๋อ
เยอะ
ใจเอาเงินจากไหนมาช่วยหมาแมวจรจัดเหล่านี้คะ
อืม
ก็
เนี่ย
ที่ได้มาก็บางทีก็เงินส่วนตัวบ้าง
อืม
ค่ะ
แล้วก็เงิน
อืม
สอนยำแหนม
อ๋อมี
ค่ะ
บางทีมี
อ๋อ
สอน
นักเรียนมาสอนต่างจังหวัดอะไรเนี่ยบางทีออก
ค่ะ เปิดร้านอยู่พี่อ้อยใจ
ข่าว
อืมอืม
เปิดร้านอยู่
มันไม่ได้เปิดร้านเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ทางการหรอกมันเป็นรถเข็น
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอมีสื่อมาออกให้ก็มีคนมาเรียนบ้างเออ
มาขอวิชา
อืม
พอได้ค่าห้าสอน
แล้วก็สอนเงินตรงนั้นเนี่ยก็เอาไปเอาไปเนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่
จ้ะ
ฮะ
ข้าวที่เหลือ
ค่ะ
ฮะ
นะคะดูแล้วต้องหุงทุกวัน
ใช่หุงเอง
หุงมาเพื่อเอา
นะคะ
หุงใหม่
ใช่
ไปเลี้ยงเลย
ก็ไปซื้อ
มันไม่พอละค่ะวัน
ฮะ
ค่ะ
หนึ่ง
นอกจากส่วนตัวแล้วมีคนมาบริจาคให้คุณอ้อยใจไหมครับ
เอาไม่มีแล้วค่ะอ้อยใจก็จะไปเก็บที่โต๊ะจีนที่เขากินเหลือ
อ๋
เขาจัดงานแล้ว
อะไร
อ
ค่ะ
ค่ะเราถังไปเวลาไปแสดง
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ได้ไปแสดงก็ไปนั่งรอจนเขาเลิกก็ไปเทโต๊ะจีน
อืม จนงานเลิก แต่ส่วนมากโต๊ะจีนทุกโต๊ะเนี่ยอาหารเหลือทั้งนั้นเลย
ค่ะ เหลือค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาเขาหิวอะ
ฮะ อืม
เอายังไงเขาก็ต้องกินเขาเอามาบางทีไปให้ไม่ทันนี้เราก็เอามาอุ่นไว้ก่อน
อืม
อืมอืม
ค่ะ
ตอนเช้าก็ไปให้
วันวันหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่ที่เอาไปเลี้ยงสุนัขนะคะ
เมื่อก่อนนี้พันสองนะแต่ตอน
โอ้โ
อืม
นี้มันลด
ห
วันละใช่ไหมคะ
จ้ะตอนนี้
เพิ่มขึ้น
อ่ะมัน เขา โดนโดนยาเบื่อไปบ้างตายไปบ้าง
อ๋
อืม
อะไรเงี้ยบางที
อฮะ
หมาก็เหลือ
เขาเห็น
อืมอืม
น้อย
ฮะ
เดี๋ยวเรามี
ที่ไปให้ตอนกลางคืนนะเพราะว่าโดน
เราขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปช่วยเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยบริจาคก็ได้นะหรือว่าช่วย
อาหาร อ่า
ฮะ
เป็นอาหารก็ได้
นะฮะเดี๋ยวโทรไปที่นี่ได้เลยนะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นว่าเดี๋ยวคุยกันไปยำแหนมไปด้วยดีไหมคะ
ฮะ
ใช่อา
ได้
เพราะ
อาชีพ
ค่ะ
ว่า
หลัก อาชีพหลัก
เออเตรียมมาด้าน
เออ
อืม
ข้างอ่ะเชิญงานเชิญ
อ่า
อ้าวเชิญเลยครับ
เลยค่ะ
อ่
ค่ะ
เชิญเลยครับอ่า
าทีมงานเชิญ
เชิญค่ะ
มาเล
มา
ยำยำแหนมอันนี้พี่อ้อยใจค่ะ
ยโอ้โห
ทำเอง
ก็คือเป็นเงินที่ไปช่วยน้องหมาด้วยเหมือน
ใช่
ใช่
กัน
นี่นะรายละเอียด
ใช่
นะ
ค่ะ
ตรงนี้เลยนี่ฮะ
แหม
อ่ะเดี๋ยวพี่
ขาย
ดิฉัน
อ้อยใจทำ
ทุกวัน
ก็รอช่วง
ไปด้วยคุยไปด้วย
ทุกวัน
นี้มานาน
อืม
ฉันก็รอช่วงเวลา
อ้าวเชิญ
อ่ะเชิญเดี๋ยวดิฉัน
นี้นะคะ
เชิญเชิญเชิญครับ
ช่วยปอกมะม่วงรอ
ค่ะ
อ่า
ก็แล้วกันนะคะ
เอ่อนี่เป็นยำแหนม
อ่า
ยำแหนมข้าวทอดเป็น
ที่พี่อ้อยใจอ่ะคิดสูตรเองเหรอคะ
อืม
เป็นสูตรของประเทศยวนโดยเฉพาะเลย
โอ
ค่ะ
นี่นี่คือ
้
อันนี้สูตรของเขาของแท้
อาหารยวน โอ
ทุกอย่างจะต้องเป็นของแท้หมด
้
ค่ะ
ฮะ
ฮะ
ค่ะ
พริกก็คั่วพริกก็คั่วเอง
ถึงจะอร่อย คั่วเองต้องใช้พริกยอดสนอย่าง
อืม
นี่
ดี
มี
ลองซูมมานะคะ
มี
อืม
จะเห็นว่า
ถั่วก็ต้องคั่วเอง
ขออนุญาตนะคะ ให้ดูพริกดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่ายำแหนมเนี่ยสูตรเด็ดต้องอยู่ตรงพริก
ฮะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
โลหนึ่งสามร้อยกว่า
นี่ค่ะ
โอ้โห
เราต้องใช้แบบนั้น
อืม ฮะ
ก็คือใช้แต่ของดีเลยว่างั้นเถอะ
ของดีฮะเพราะ
สำคัญ
อืม
ว่า
เลยนะคุณนยาคุณเฉลียวคุณกำลังจะ
ฮะ
ใช่
มามะนาวนี่
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญเลยนะ
มะนาว
อุ๊ยมะนาวแพง
ค่ะ
ตอนนี้
อ่า
มะนาว
นะคะช่วง
แพงด้วย
ตอนนี้
นี้นะคะ
มะนาว
แพง
ช่วง
เออ
มาก
ช่วงนี้มะนาวแพงด้วย
อืม
ค่ะ
แต่ก็ยังใช้มะนาวสดนะ
ลูกละแปดบาท
อืม นะฮะ
ไม่ใช้มะนาวเอ่อผสมหรือ
ไม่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 
อืม
ค่ะ
มะนาววิสาท
ไม่
ไม่ไม่ใช่มะนาวคั้น
คือเราทำของดีมาถ้าเราไปผสมของที่ว่าแบบของมะนาวเป็นขวดเนี่ยมันจะเสียรสชาติ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วมันจะบูด
นั่นสิ
ค่ะ
อืม
อย่างนี้กินเจ็ดวันก็ไม่บูด
โอ
อ๋อ
อย่าง
้
นี่
นี้เอาซื้อไปเลยแล้ว
อันนี้
ค่ะ
แบบ
แหนม
ไปวางไว้แล้วจะ
ค่ะ
อันอันนี้อันนี้อัน
พรุ่งนี้กินก็ได้
ค่ะ
นี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้ข้าวทอด
ข้าวทอด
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 อันนี้
อันนี้เป็นหมูเป็นตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทยดำ
หมู อืม โอ
สูตร้นี้ก็คือถ้ามีคนมาเรียนก็คือสอนหมดไม่
ค่ะ
ใช่สอนหมด
กักเลย
อืม
ไม่กัก
อืม
ฮะ
กักไม่ได้ฮะ
ค่ะ
แล้วเวลาเขาสั่งลูกค้ามาสั่งมาซื้อที่บ้านหรือว่าไปเปิดร้านฮะ
ค่ะ
เอาไปเปิดร้านเนี่ยกว่าจะหมูกว่าจะเสร็จเนี่ยมันก็แบบไอ้ขายมันพอขายได้อยู่แต่ว่า
ค่ะ
อืม
กว่าจะเสร็จนะทำคนเดียวก็ทำตั้งแต่ตีห้า ถึงหกโมงครึ่ง
โอ้โห
โอ้
อืม
โอ้
วันนี้เดี๋ยววันนี้เสร็จรายการก็ต้องไปเหมือนกัน
แล้วหกโมง เดี๋ยว เอามาคงไม่ขายฮะวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
พอยกมานี่แล้ว
เอาวันนี้เอามาให้ทีมงาน
ค่ะ
ยก
ทำ
แต่ว่า
ยกมาหมดเลย
มานี่แล้ว
แต่ว่าดูสูตรแล้วเนี่ยนะ
นะ
ค่ะ
คะมันจะมีไม่ค่อยเหมือนกับเจ้าอื่นก็คืออย่าง
อืม
ค่ะ
มีหมูสมุนไพรคุณรังสิมา
เออ
ฮะ
เมื่อกี้เราลองชิมกันใช่ไหมไม่
ชิมแล้ว
อันนี้แอบ
เหมือน
อร่อยมาก
ชิมแล้ว
ฉันแอบชิมแล้วนะคะสารภาพ
อุ๊ยไม่เหลือค่ะฉันไม่ได้แอบนะคะ
แอบชิม
ชิมต่อหน้าเลย อร่อย
แล้ว
ค่ะ
จริงๆนี่
ก็มีเมี่ยงมะม่วงงาดำ
ค่ะ
กำลังปอกให้เลยค่ะ
อืม
เมี่ยงมะม่วงงาดำนี่มัน
ค่ะ
ฮะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ทานแล้ว
อืม
สมุนไพรโดยเฉพาะ
อ่ะ
ได้สุขภาพ
เลย
ว่าแล้วก็ลองเลยไหมคะ
ช่วงนี้มะม่วงเยอะด้วย
ลองยำเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ้าวลองดู
ฉันถือไม้ให้นะคะ
เพราะว่านี่ก็คือ
ค่ะ
ใช้ใช้ครก
รายได้ส่วนหนึ่งนะฮะของพี่อ้อยใจที่จะเอาไปซื้อพวกอาหารให้หมาแมวด้วยเออ
ค่ะ ค่ะงั้นขออนุญาตเป็นลูกมือนะคะ ขออนุญาตเป็นลูกมือนะคะ
ได้ค่ะ ใช้ครกตำนะคะ
นี่
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อปกติเขาจะใช้คลุกคลุกไหมคะ
คุยไปด้วยทำไปด้วย
วันนี้เราเป็นตำ
อ่าอันนี้ไม่
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็จะเปิดขายที่ร้านแล้ว
ไม่เหมือนใคร
แล้วคนเนี่ยก็คือมาเรียนใช่ไหมคะ
เอาแล้วทำไมครกต้องเป็น เหล็กหล่อ
อันนี้ครกประเทศลาว
ฮะ
พอดีไปแสดงไปร้องเพลงมาเออมันน่า
อืม
ค่ะ
รักดีก็เลย
อ๋อมี
ซื้อมา
ค่ะ
ไม่ใช่
อันดับแรกคือต้องเอาข้าวมาตำก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาข้าวมาตำ
ค่ะ อันนี้ใส่หมูสมุนไพร
แล้วก็ใส่หมู
ใส่หมูค่ะ
ค่ะ อะไรต่อคะเดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
เออ
อันไหนคะ
แหนม
เอา
แหนมนะคะ
ค่ะ
แล้วต้องใส่ดีเดี๋ยวไม่เข้าสูตรก่อนนะ
ค่ะดิฉันได้ใช่ไหมคะ
ขาดขาดหอมแดงอะรีบรีบ
ตักเท่าไหร่บอกนะคะ
อืม
อีก
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเปิดร้านอย่างนี้แล้วก็ลูกค้าก็มาซื้อซึ่งเงินรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไป
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เอาไปเลี้ยงน้องหมา
ใช่
ค่ะแบ่งไปยังไงคะวันวันหนึ่งต้องต้องใช้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ลดลงแล้วถ้าสมมติไม่มีจริงๆก็ให้เขากิน
ค่ะ
อืม
ชูรสรสดี
ได้
อืม
เกลือ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีจริงข้าวเปล่าเขาก็กิน
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเราไม่มีเนี่ยทำไงได้
แล้วแต่เราด้วย
โอ
เนาะ
นะคะ
้ยอันนี้คั้นมะนาวกันสดๆแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยใช้สดๆเลยเนี่ย
เลย ค่ะ
น้ำลายแตกเลยนะ
อืมกลิ่นหอมมาก
ของ
น้ำปลาอย่างดีต่อเลยนะคะ
พิธีกรตอนนี้สี่คนยืนอยู่ด้วยกันนะคะ น้ำลายสอทุกคนเลยนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อาจจะสอเหมือนเราได้นะคะ
อ้าว
อันนี้คุณอ้อยใจทำไมถึงได้คิดทำยำแหนมนะคะ จากที่เป็นนักร้องราชินีเพลงแดนซ์เบรกแตก
โอ้ ขายมานานแล้วแต่ก่อนเคยเป็นลูกจ้าง
อืม
อืม
อะไรต่อนะคะใส่
พอแล้ว
อันนี้ก็
แม่
โอ้โห
ดูคุณเฉลียวนะชีวิตคุณอ้อยใจนี่สู้ชีวิตจริงๆเลยนะ
ดูเทคนิคการตำนะคะคุณรังสีมาคะ
ค่ะ
เพราะเรา
แล้ว แล้วก็ยังมีใจบุญใจกุศลด้วยนี่สำคัญยิ่งเลยเนี่ย
ชีวิตการ
อืม
การเป็นนักร้องเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกชีวิตเราต้องยึดหลักอาชีพอะไรของเราไว้สักอย่างหนึ่ง
ต้องมีอาชีพที่
ค่ะ
ค่ะ
แท้จริงต้องมารองรับนอกจากการเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่เครื่องยังไม่ครบหลงหลงลืมลืมเพราะรีบ
อ่า
โอ้โหนี่ยังไม่
รถติดด้วย
<laughs>
ครบอีกเหรอคะดิฉันว่าเต็มมากเลยนะคะจัดเต็มมามากค่ะ
อย่าง หอมแดง ใบสะระแหน่
อื
อืม
ม
ที่ยังไม่ครบ
อ่า
นี่ไม่ยากนะคะทำไม่นานแต่ว่าหลายๆคนมาทำก็ไม่อร่อยเท่านะ
นั่นน่ะสิคะ
ก็ก็ก็จะ
ชิมดูก่อน
คนละสูตรกันใช่ไหมคะจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนทุกเจ้า
ไม่เหมือนกันฮะไม่เหมือน
ค่ะ
อ๋อ
รับรองได้เลยว่า
คุณนยาวันนี้มามาตำข้างในนี่
แต่พอเรื่องจะชิมจะขอให้ผู้ใหญ่ชิมก่อนนะคะ
ปกปกตินะคุณนยาปกติถ้าเกิดคุณอ้อยใจตำที่ร้านนี่เขาควงสากด้วยนะ
ค่ะ
เน
ค่ะ
เออ
อะ
มีควงสากโอ้โห
แล้ว
อ่า
อ่ามะม่วงดิฉันได้แล้วนะคะ
คุณรังสีมาเสร็จหรือยังคะเมี่ยงมะม่วงรออยู่นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสามลูก
เมี่ยงมะม่วงเหรอมา
ค่ะนี่เสร็จแล้วนะคะ
อ่าต่อเลยค่ะ
อ่า
ก็ขายลูกค้าอย่างนี้เลย
ขายลูก
ค่ะ
นะคะ
อืม
อ่าเดี๋ยวให้
ผมขออนุญาต
คุณเฉลียวคะ
ขอขออนุญาตชิมก่อน
ขอคุณเฉลียวประเดิมค่ะ
ดูดูตรงนี้สิคะละห้อยคอรอดูอยู่
ฮะ
ลายไหล
ขออนุญาตชิมดูก่อนนะ
โอ้ย
ค่ะ
อืม
ให้ให้ผู้สูงอายุก่อนนะคะคุณผู้ชม อืม
เป็นยังไงคะ
อืมโอเคโอเค อืม
ต้องใช้คำว่าแซ่บเนี่ย
สั่งได้ไม่เผ็ดเผ็ดหรือไม่
อืมแซ่บแซ่บ แซ่บ
เออ
เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
แซ่บนะคะ
แซ่บอีหลี
เอ้ยคุณคุณน้อยใจคะถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะนอกเหนือจากจะช่วย
อืม
ค่ะ
เอ่อช่วยบริจาคเงินเพื่อที่จะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวจรจัดแล้วเนี่
เอาให้คุณรังสิมา
ค่ะ
ย อยากจะมาเรียนสูตรแบบนี้สอนทุกสูตรเลยไหมคะ
ได้ สอนเลยฮะเพราะว่าสอนให้เป็นเลยไม่
อืม
สอนแล้วขายวันนั้นเลย
ค่ะ
ฮะ
ถ้าขายไม่ได้บอก
คือรับประกันว่าทำปุ๊บขายได้เลยเอ่อ
ได้เลย
อืม
แล้วสูตรยำมะม่วงเมี่ยงม่วงนี่สอนไหมคะนี้
มา ฮะสอนให้เลย
อืม
สอนให้เลย
เอ่อใครที่กำลังตกงานนะคะ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
ฮะ ใช่
เนี่ยนะคะอาหารเนี่ย
ขายง่ายขายตรงไหนก็ได้
ขายได้ตลอดเลย แค่ขยันหน่อย
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำกินได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณอ้อยใจคะถาม
ถามถามถามพี่
อร่อยไหม
ค่ะ
อ้อยใจว่า
อะชิมด้วยได้ไหมคะ
คิดยังไงอยู่ๆเนี่ยไปดูแลสุนัขเป็นร้อยสองร้อยตัว
อืม
อ๋อเมื่อก่อนนี่อยู่วัดเนี่ยฮะเป็น
อืม
ค่ะ
ลูกศิษย์วัดก็เอ่อไม่มีเพื่อนก็ชวนหมาดำไปตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ไปเป็นเพื่อนอาบน้ำตอนลูกศิษย์วัดเขาหลับแล้วคือไม่อยากให้เขารู้ว่าเราเป็นผู้หญิง
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปไปนี่แหละไปตั้งแต่ ไปให้อาหารเอ้ยตั้งแต่พาเขาไปอาบน้ำเขาพาเราไปอาบน้ำอ่ะเราก็รักเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็
เป็น อ่า
ค่ะ
เอาเป็นว่า
ค่ะ
ฮะ
ระหว่าง เอ่อระหว่างที่เนี่ยเดี๋ยวขอขอว่าถ้าใครอยากจะไปช่วยเหลือหมาแมวที่คุณพี่อ้อยใจดูแลอยู่เนี่ยต้อง
ค่ะ
อืม
ติดต่อยังไง
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
นะฮะ
อ่า
เก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เบอร์คุณอ้อยใจเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าขออีกครั้งนึงครับขออีกครั้งนึงฮะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืมเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้น
อ่าเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นให้
อ่า
หน้าจอ
อ่านะ
จำไม่ยากนะคะเดี๋ยวทีม
ให้ด้วยนะคะ
โทรไปช่วยเหลือได้
งานขึ้นให้นะคะ
ค่ะ
อืม
คืออันนี้รับจัดเลี้ยงด้วยใช่ไหมเนี่ยรับจัดเลี้ยง
อืม
เกรงใจอ่ะ
จองโต๊ะแต่ว่าก็สามารถที่ใครที่รักสุนัขหรือว่าจริงๆแมว
อร่อย
ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะคะก็นะคะนำของเอาข้าว
ได้ฮะก็ใจเลี้ยงทุกอย่างฮะ
ค่ะ
ไปให้เอาเอาของที่เป็นอาหารไปให้ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้คือ
เอา
ได้เหมือนกัน
อะไร
ถ้าถ้าเป็นอาหารเม็ดนี่เขาจะไม่ค่อยกินถ้าข้าวได้กินดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีงางาหรืออะไร
อืม
ค่ะ
มีใส่งาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างที่พี่อ้อยใจเขากำลังตำมะม่วงอย่างนี้นะครับ
อันนี้ ค่ะ
ค่ะ
เรา ให้พี่อ้อยใจร้องเพลงเพลงหนึ่งดีกว่านะมา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมาแล้วนะเออ
ปิดท้ายนะ
อืม
ได้
ค่ะ
ร้องเลยเหรอ
อ้าว
ค่ะอ้าว
ฝนตกงะยุ่มยิ้มตัวฉันยายชิมและจะไปเก็บเห็ดโอ้ได้เห็ดแล้วก็มากมายฉันจะเอามาขายเข้าที่เมืองเพชรมีทั้งเห็ดหมากและเห็ดโคนยายชิมตะโกนร้องขายเห็ด
เออ เออ วู
เอ้ อเออ เออทำมาทำทำทำ
วู้
ขายเห็ดมันไม่รวยต้องเลิกไปขาย หวย
อ่า
บวก ร้องได้ปะออกอากาศได้
ได้
เดี๋ยวทำเสียงตู้ให้นะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะโหวันนี้ได้หลายอย่างเลยนะ
อ่ะแล้วนี่ก็ใช่
ได้เห็นวิถีชีวิตของคุณอ้อยใจด้วยขอขอถามปิดท้ายหน่อยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าการที่เอาเงินส่วนตัวบางคนเขาเลือกไปซื้อกระเป๋า
ค่ะ
เลือกไปซื้อรองเท้า ซื้อความสวยงามใส่ตัวเอง แต่ว่าคุณอ้อยใจเนี่ยเลือกที่จะเอาไปเลี้ยงหมาแมวจรจัด
อ๋อ
ตรงนั้นเราได้อะไรกับจิตใจในการตอบแทนของเราคะ
โอ้อย่าไปหวังอะไรเลยค่ะเพราะคุณเพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาพูดไม่ได้เขา
อืม
เขาเลือกไม่ได้เขาจะขอกินไม่ได้เขาพูดไม่ได้ถ้าพูดได้เขาคงไม่ห่วง
อืม
ค่ะ
เขาหิวเขาก็พูดไม่ได้เขาได้แต่
เขาหิวหิว
ค่ะ
มองหน้า
อ่า
แล้วก็ร้องอย่างเดียว
นะนอกจากจะเราจะโยนอาหารให้เขากิน
ครับ
ค่ะ
เขาถึงจะกินได้
ค่ะ
โอ้โหเป็น
อ่าฮะ
อ่า
แนวคิดที่ต้องชื่นชมนะคะ
ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยนะคะชุมชนนะคะสังคมได้แม้จะเป็นส่วนเล็กๆนะเพียงลำพังคนเดียวต้อง
อ่า
อืม
ขอบคุณ
ค่ะ
นะพี่อ้อยใจในอีสานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ขอบคุณ
มาก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณ
แล้วก็
ขอบคุณ
ค่ะ
มีเบอร์ขึ้น
ะ
ครับครับ
หน้าจอนะฮะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ร้องเพลงจริงๆเลยนะฮะตอน
ครับขอบคุณครับฮะ
ค่ะ
นี้เดี๋ยวตำค้างไว้ก่อนเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
อ่าได้
ตำกัน
ค่ะ
ได้เอ๊ะแต่
ต่อนะฮะ
อ้าวเอาไม่เป็นไร
เบอร์ขึ้นยังคะเนี่ยเมื่อสักครู่แล้วอ่า
เบอร์ขึ้นแล้วเบอร์ขึ้นแล้วนะฮะ ก็สามารถโทรไปช่วยเหลือได้อ้าว
อืม
ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาตามต่ออ้าวร้องเพลงหน่อยค่ะเอาไมค์ค่ะไมค์ไมค์
ขอเพลงนึงฮะอ่า
ฝนตกอายุมยิ้มตัวฉันยายชิมแล้วจะไปเก็บเห็ด
เออเออ
ได้เห็ดแล้วก็มากมายฉันจะเอามาขายที่เมืองเพชรมีทั้งเห็ดหมากและเห็ดโคลนยายชิมตะโกนร้องขายเห็ด ขายเห็ด เห็ดโคนมันกินอร่อยแม่เห็ดอีกรอยมันยิ่งกว่าเป็ด เห็ดไม่ดีคือเห็ดมะม่วงกินแล้วท้องลวงน้ำตาเร็ดเห็ดที่อร่อยที่เหมาะเหมาะก็คือเห็ดขบเพาะปัญญาเห็ด เห็ดไม่เอ่
วู
ย เฮียมัวยืนเฉย
้